อุ้ย โอ้ ใหญ่มากเลยอะ โอ้ย เยอะมากอะตกมาต้นไม้อะ ต้นไม้ตกมาต้นไม้รถเหยียบ เก็บไปกัน เยอะมากเยอะมาก มาอยู่นี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเก็บหนอนก่อน เยอะมากเลย มากอะ สงสารมันมันไม่รอด
ไหนไหนขอดูหน่อย โอ้โห
ใหญ่มาก เนี่ยตัวที่เก้าแล้วเนี่ยผมที่วิ่งเก็บเนี่ยไม่ได้วิ่งเป็นวันวิ่งเลยวันนี้ โอเค สวัสดีครับอยู่กับช่อง SINGHA THE KOP อีกแล้วครับท่าน เช้าวันที่ยี่สิบ เท่าไหร่วะนี่วะ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปกติเช้าเนี่ยสี่สัปดาห์ต่อครั้งจะมาวิ่งนะครับตรงเนี้ยถนนหทัยราษฎร์ ยี่สิบ สี่สิบอ่าข้างในจะเป็นโรงเรียนสุเหร่า ซุน อะไรนะเออ นะวิ่งนี้สองปีละเริ่มวิ่งลดหนักตรงนี้นะครับอยู่ใกล้บ้านไปตรงนู้น <coughs> วันนี้ ได้เจอสิ่งใหม่ๆอ่ะทำคลิปอัดไว้หน่อย เมื่อกี้นะครับ สังเกตเห็นว่าใต้ต้นเอ่อใต้ต้นพญาสัตบรรณเนี่ยจะมี หนอน หนอนผีเสื้อนะครับเหมือนที่บ้านเลยที่มันกินต้น ชวนชม ตกลงมาเยอะมาก แล้วก็เห็นตายไปเกลื่อนเลยก็เลย วันนี้วิ่งได้ สี่สิบนาที พอ ก็เลยเดินเก็บ หนอน นะครับ โอเคตามไปดูเจอตรงไหนป่ะ นี่ เวลาสังเกตนะครับ สังเกตว่าต้นไหนมีหนอนบ้าง นะนี่ข้างล่างเนี่ยมันจะมี เนี่ย ตัวเล็กๆดำๆอยู่ข้างใน เป็นขี้ของมันเยอะมากถ้ามองไกลๆนะครับเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยนะ เยอะมากอ้าวเจอแล้วตกลงมาอีกตัวละ มันที่ร่วงลงมา นี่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  นี่ตัวละตัวละ ว้าว อืม อืม ไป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  นี่ นี่ เก็บมาได้แล้ว อ่ะ ปฏิบัติการกู้ชีพ เราจะเอาไว้ใต้ต้นไม้ เอออยู่บนละ เห็นไหม ว่า มันจะเป็นดักแด้ วงจรชีวิตตรงนี้เคยเลี้ยงมันอยู่ ตรงนี้มันมาเริ่มแข็งตัวแล้วก็มันจะกลายเป็นดักแด้เดี๋ยวหาที่ที่มัน ครับ โอเค เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว โอ้ ร่วงมาไงวะเนี่ยเนี่ย นี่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  นี่เริ่มเลย ใหญ่มากอ่ะ โอ้ สวยสวยสวย สวย
ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
ใช่ <laughs> ใหญ่ มันใหญ่มากเลย อ่าเก็บไว้นะ อย่างนี้นะ คิดว่าคงจะรอดแล้วให้มันอยู่ตามธรรมชาตินะครับ อ่ะ โอ้เจออีกแล้ว เยอะจริงจังเยอะจริงจัง นี่มันร่วงลงมาน่ะทำไมมันร่วงตอนเช้าอ่ะ น่าสองตัวเลยนะ นี่ตัวหนึ่ง โอ้ นี่ตัวหนึ่ง มันเยอะมากอ่ะ เก็บไว้กัน อ่า ตัวนี้โอ้เยอะจังเลยวะเนี่ย ทำไมมันตกตอนเช้าไม่เข้าใจ มันตกตอนเช้าอ่ะ เออมันตกตอนเช้าไม่เข้าใจจริงๆเอาหาที่อยู่มานะ เดี๋ยวลงมาอีกนะ เดี๋ยวตายเดี๋ยวเขาเหยียบตาย เออ อยู่ต้นไม้แหละลงมาไหม ไม่ธรรมดานะโนตุงโปงผมเนี่ยโอเค ไปไปหาที่อยู่กัน ไปหาที่อยู่กัน ไปหาที่อยู่กัน มันจะลงมาอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้นี่เก็บไว้นี่ละ เอาหาที่อยู่ตรงเนี้ย มันจะได้ใต้ต้นไม้เนี่ยไม่ให้ชน มันจะหาที่ที่ มันจะเป็นที่อุ่นๆแล้วก็มันจะได้ ทำเป็นอะไร
Okay.